สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับ special สามป้าลัลล้าพาเที่ยว หลังจากเมื่อวานวันที่ 22 กันยายนเที่ยวงานเอ็กซ์โปทั้งวันจนปวดแข้งปวดขา เช้านี้เราจะนั่งรถไฟด่วนชินคันเซ็นข้ามน้ำข้ามทะเลจากโอซาก้าผ่านเกียวโตไปนาโกย่าและจุดมุ่งหมายคือ Shizuoka ช่างเข้าใจคิดแผนเที่ยวไกลตั้ง 332 กิโลเมตร ก่อนอื่นต้องเรียกแท็กซี่นั่งจากนัมบะไปสถานีชินโอซาก้า เป็นแอปเรียกแท็กซี่ของญี่ปุ่นจำชื่อง่ายๆ ชื่อว่าโก ในแอปมีให้เลือกรถใหญ่7ที่นั่งด้วยดีใจจัง แล้วก็มีภาษาอังกฤษและญี่ปุ่น ราคาเหมา 4,780 เยน ตกคนละ 350 บาทเอง นั่งจากนัมบะไปสถานีชินโอซาก้านะคะ ไม่ถึง 1 ชั่วโมง 350 บาทถือว่าแพงอยู่ แต่ว่ามีกระเป๋าใบใหญ่ 2 ใบ แล้วก็กว้างมากๆ ตีลังกานั่งยังได้เลย และไปนั่งรถไฟชินคันเซ็น ราคาคนละ 1,560 เยน ใช้เวลา 1 ชั่วโมง 50 นาที เราจะเตลิดเตลยไปโตเกียวไม่กลับมาโอซาก้านะคะ ผ่านไป 1 ชั่วโมง 50 นาทีก็ถึงโรงแรมโฮเทลแอสโซเซีย Shizuoka ขอแนะนำเลย เป็นโรงแรมที่ดีรสประเสริฐศรีมณีเด้ง เดินจากสถานี 2 นาที คือเดินออกมาจากสถานีก็มองเห็นโรงแรมเลย ราคา 1 ห้อง 5,783 บาท ตกคนละประมาณ 1,900 บาทค่ะ เป็นห้องขนาด 3 เตียง ไม่ได้มาเป็นคู่มาเป็นขี้ 3 คนก็นอนได้จ้า 3 คนคนละเตียง แต่เตียงก็ใหญ่นอนได้สบาย มีชุดนอนให้ด้วย พักอยู่ชั้น 8 เอ้า โรงแรมที่แล้วก็อยู่ชั้น 8 ช่างบังเอิญ แต่โรงแรมนี้วิวด้านล่างจะมองเห็นสถานีรถไฟ และวิวเมือง Shizuoka ที่สวยงาม และสิ่งของอำนวยความสะดวกในการพักเช่นไดร์เป่าผม ของใช้ส่วนตัวก็ให้เยอะอยู่นะ มา 3 คนก็ให้อย่างละ 3 อัน มีหวี มีที่โกนหนวด มีผ้าขนหนู ผ้าขนหนูเนี่ยก็จะอยู่ในห่อ แต่ว่าโรงแรมเขาก็จะให้ผ้าเช็ดตัวแล้วก็ผ้าเช็ดผมอยู่แล้วนะคะ แต่ที่ปลื้มปริ่มเนี่ยเขามีเครื่องสำอางสำหรับทำความสะอาดผิวหน้าด้วยค่ะ เป็นซองเล็กแบบพกพาได้ แล้วก็ใช้ได้อยู่นะ สามารถไปรับฟรีได้ที่ใกล้ๆเคาน์เตอร์เช็คอินชั้น 1 ค่ะ หยิบมาเท่าไหร่ก็ตามใจคุณ แต่ก็หยิบมาพอใช้ก็พอนะคะ แบ่งให้คนอื่นเขาใช้ด้วย เก็บสัมภาระเรียบร้อย วันนี้เราจะเดินลงไปเช่ารถขับเที่ยวกัน บริษัทเช่ารถของโตโยต้าก็อยู่ตึกติดกับโรงแรมเลยค่ะ เจ้าหน้าที่ของบริษัทรถเช่าโตโยต้าบริการดีมากๆ เขายังอุตส่าห์ปริ้นแผนที่มาให้นะคะว่าถ้าขับรถไปเนี่ยที่ไหนใกล้ที่สุด แล้วก็จอดรถยังไงไปยังไงไปไหนก่อน จุดหมายแรกของเราวันนี้ก็คือฟูจิสกายวิวและเป็นจุดประสงค์หลักของสองเพื่อนสาวที่มา Shizuoka เพื่อจะได้เห็นภูเขาไฟฟูจิอย่างชัดๆเต็มๆ แต่วันนี้ มีแต่เมฆ ไปเที่ยวก็ต้องเติมพลัง ขับไปด้วยหาร้านไปด้วย เจอข้าวร้านหน้าเนื้อ แต่มีทั้งเนื้อไก่และก็เนื้อหมู เป็นจุดพักรถบริเวณขึ้นลงทางด่วน ชื่อว่า Road Station ฟูจิกาวะรักษะ ขับรถจากโรงแรมใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่า แต่แวะกินข้าวด้วยลงอะไรด้วยก็ประมาณเกือบ2ชั่วโมง ข้างในก็จะมีร้านอาหาร มีซุปเปอร์ มีขายของที่ระลึกด้วย เมื่อจุดชมวิวภูเขาไฟฟูจิมีแต่เมฆเราจะทำยังไง สามสาวที่ความสาวเหลือน้อยอย่างเรานี้ก็ต้องไปนั่งชิงช้าสวรรค์ค่ะ วันนี้อากาศไม่เป็นใจครึ้มทั้งวันไม่ว่าจุดชมวิวไหนๆก็ไม่เห็นภูเขาไฟฟูจิเลย ด้านบนที่เป็นทางขึ้นชิงช้าสวรรค์ก็จะมีคาเฟ่ไปนั่งพักดื่มน้ำเย็นๆให้ชื่นใจ เราต้องไปต่อไม่รอแล้วนะ ต้องไปดูจุดชมวิวภูเขาไฟฟูจิอีกที่ตามที่ได้วางแผนกันไว้ ซึ่งก็คือตำนานสะพานลอย เวลาขึ้นไปบนสะพานลอยแล้วฉากหลังก็จะเป็นภูเขาไฟฟูจิ
สิ่งที่เห็นเกิดขึ้นแต่กับกูนี่แหละ
อะไรกับกู
อะไรก็เกิดกับกู ใช่ไม่ได้ชาร์จ GoPro ไว้เหรอ วันนี้เห็นไม่
ขอกระซิบตอบเรื่องกล้องกับเพื่อนนะ กล้องโกแปกนั้นได้เดี้ยงตุยไปแล้ว ตั้งแต่เจอความร้อนและถ่ายไม่ยั้งที่งานเอ็กซ์โปโอซาก้า หลังจากวันนั้นภาพมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ ก็ต้องไปยอมใจกลับไปดื่มกันดีกว่า ไปนั่งดื่มที่ร้านอิซากายะหรือร้านเหล้านะคะ อร่อยมากๆ คุยกันเสียงดังตาหวานฉ่ำสามป้าก็เมาซะแล้ว เช้าวันใหม่เช่ารถของนิสสันเพราะของโตโยต้าไม่ว่าง จุดหมายที่ต้องพิชิตวันนี้ก็คือ Mishima Sky walk เช้าวันที่ 24 ที่ Shizuoka วันนี้อากาศแจ่มใสมีแดดเย่ๆ
อ๋อตั้งแล้วก็ถ่าย
บริเวณทางเข้าก็จะมีแผนที่แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวทั้งที่มิชิมะและก็ที่ใกล้เคียงนะคะ น่าเที่ยวมากๆเลย ต้องหาโอกาสมาพักและเที่ยวที่นี่อีกให้ได้ ค่าเข้าขึ้นไปเดินบนสกายวอล์กคนละ 1,100 เยน และจะแถมคูปองลดราคาไอติมคนละ 1 ใบ ราคาค่าเข้าวันหยุดและวันนักขัตฤกษ์จะแพงกว่าวันธรรมดา กรุณาเช็คได้ที่เว็บไซต์ที่แปะลิงก์ไว้ให้ค่ะ Mishima Sky walk เป็นสะพานแขวนสำหรับคนเดินเท้าเท่านั้นขนาดความยาว 400 เมตร จากสะพานแขวนสามารถมองเห็นทัศนียภาพอันสวยงามของภูเขาไฟฟูจิ วันนี้ถือว่าบรรลุเป้าหมาย เย้เย้เย้อากาศแจ่มใสท้องฟ้าเปิดมองเห็นภูเขาไฟฟูจิเด่นเป็นสง่า
หนึ่งสอง น่ากลัวว่ะ จากตรงนี้กลับไป
บริเวณนี้ก็จะเป็นจุดนั่งพัก มีร้านขายไอติม มีร้านขายของที่ระลึก แล้วก็มีคาเฟ่นกด้วย แล้วก็มีแผนที่บอกจุดทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ อย่างเช่นการห้อยสลิง อยากลองเล่นเหมือนกัน บริเวณนี้จะมองเห็นคนที่เดินบนสะพาน และก็มองเห็นภูเขาไฟฟูจิไปพร้อมกัน ด้านล่างก็สามารถลงไปเดินเล่นได้ด้วย
ป่าอยู่แถวนี้เดินตามนี้
อิ่มอกอิ่มใจกับภาพวิวอันสวยงาม ต่อไปเราก็ไปอิ่มท้องกันบ้าง มื้อเที่ยงเป็นโซบะเย็น โซบะร้อน แล้วก็อุด้งร้อน น่าจะเป็นกิจการของครอบครัวนะคะ เพราะเห็นทำกันแค่สองคนสองตายาย อร่อยมากๆ แต่รอนานมาก เป็นชั่วโมง ต่อไปจะไปดูไร่ชา แต่บังเอิญได้ไปเจอไร่ชานี้ ที่อยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ เป็นเตาหลอมเหล็กสำหรับหล่อปืนใหญ่ ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปีคศ 2015 ด้วย แต่วันนี้เราสามคนมีเวลาไม่เยอะ เลยขอชมไร่ชาอย่างเดียวค่ะ ชมฟรีด้วย มีเปิดให้เก็บใบชาด้วยตัวเอง แต่ไม่มีเวลาขอถ่ายรูปอย่างเดียวจ้า ซื้อชามาลองดื่มดู ดื่มง่าย ดื่มได้ทั้งร้อนและเย็น เที่ยวเสร็จก็ไปเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำท้องถิ่น มิชิมะไทชาเป็นศาลเจ้าประจำเมืองมิชิมะ เริ่มหลงรักเมืองนี้สกายวอล์กประทับใจมากๆ ยังมีอีกหลายที่ที่ยังไม่ได้ไปใน Shizuoka หวังว่าคงจะมีโอกาส ขอบคุณที่รับชมค่ะ เป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน พบกับ special สามป้าลัลล้าพาเที่ยว สถานีต่อไปเป็นอะไรโปรดติดตาม